เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆนะผู้ชมมาเลือกซื้อเลือกใช้นะครับ คันนี้เป็น Ford Fiesta ครับรถปี สองพันสิบสอง นะครับ ปียังใหม่มาก สภาพดีอุปกรณ์ชิ้นส่วนต่างๆ ก็ยังใหม่ ขายเงินสดที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง คุ้มๆเลย หรือถ้าท่านใดไม่ต้องการใช้เงินก้อนนะครับ ก็ผ่อนกันเบาๆ เพียงเดือนละ สองพัน กว่าบาทครับ ประมาณ สองพันเก้าร้อย ครับ จัดไฟแนนซ์อยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน ครับ เบาๆ ติดแบล็คลิสต์ออกได้ ติดแบล็คลิสต์มีดาวนะครับ เจ้าของรับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วย เล่มเอกสารชุดโอนครบแน่นอน รูปทรงสวยงาม สภาพดีปียังใหม่ครับ ผ่อน สองพัน กว่าบาท สุดคุ้มเลย เอาไปขี่เล่นขี่เที่ยวหล่อๆได้เลยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลย ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ มีมาให้เลือกซื้อกันประจำ ฝากกดติดตามถูกใจให้ด้วยนะครับ ภายในสวยหรูสไตล์รถญี่ปุ่น เกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าเบาะผ้าเดิมๆ สวยๆ ปี สิบสอง นะครับ ขาย แปดเก้าหมื่น คุ้มๆเลยครับ ผ่อนได้ด้วย เจ้าของรับประกันเครื่องยนต์ให้ด้วยครับ สบายใจหายห่วงได้เลย หน้าเดิมหลังเดิม ตะเข็บซอกหลืบเดิมๆครับ ไม่มีชนหนัก รูปลักษณ์สวยงาม แม็กฟอร์ดและแม็กเดิมจากโรงงานเลยทีเดียว สนใจก็สายตรงถึงผู้ขายได้เลย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ